หนูอยากทราบว่าเวลาเราให้เขาฉีดล้างห้องเครื่องเนี่ยมันอันตรายมากไหมคะ หนูเคยเอาไปให้เขาฉีดล้างค่ะบอส แล้วมันรู้สึกว่าน้ำมันแรงมากเลยเผื่อมีปัญหา
คือเอาจริงๆนะมันไม่จำเป็นอ่ะพี่ว่าอย่าทำเหตุผลเพราะว่าคือถ้าเราไปที่ที่เขาไม่ไม่ชำนาญมันมีสิทธิ์ที่ทำให้เครื่องยนต์มันมีปัญหาได้เพราะอย่างที่เราเอาจริงๆนะก่อนที่จะทำได้อย่างเงี้ยรถพังมาหลายคันนะบางทีเด็กอ่ะเขาฉีดไม่เป็นอ่ะไปฉีดเข้าไดชาร์จไดสตาร์ทไปฉีดบางจุดอย่างเงี้ยออกซิเจนเซอร์ตัวนี้เสียไปหลายตัวตัวหนึ่งแม่ง สองพัน ถึง สี่พัน แล้วก็แบบไดชงไดชาร์จบางทีออกมาไฟเครื่องโชว์อาการพวกนี้มีโอกาสเกิดสูงมากถ้าเราไปกับที่ที่เขาทำไม่เป็นแล้วทำไมถึงอยากล้างนะ
มันสกปรกค่ะบอส บางทีเราออกไปแคมป์ไปเที่ยวแล้วมันเป็นดินแดงเงี้ยค่ะบอส
แนะนำอย่างนี้ว่าถ้าไม่สะสมมากก็อาจจะเช็ดเองบางส่วนแต่ถ้าไปจริงๆสิ่งที่แนะนำคือก่อนเธอจะล้างนะเธอเรียกเขามาดูก่อนเลยพี่คะโอเครถหนูปกตินะซ้ายปกตินะไฟเครื่องไม่โชว์นะอัดวิดีโอไว้นิดนึงแล้วพอเขาล้างเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่ต้องทำคือเธอลองไปสตาร์ทเครื่องก่อนมีไฟชงไฟโชว์มีอะไรไหมพอถ้ามีปุ๊บเอาหลักฐานไปให้เขาดูว่าเอ้ยพี่ตอนหนูมามันไม่เป็นนะไม่งั้นทะเลาะกันแย่เลยเพราะว่าขับไปสักพักนึงอะอาการมันจะออกไฟเครื่องมันจะโชว์พอโชว์ปุ๊บรถมันจะเครื่องเร่งไม่ได้มีอาการบุบบับพวกนี้เริ่มมาแล้วว่าเขาอาจจะล้างไปโดนบางส่วนจริงๆพี่ว่าอันตรายไม่แนะนำให้ทำบ่อยถ้าทำต้องทำกับร้านที่คิดว่าโอเคเช็ดเช็ดถูถูเองปัดปัดเดี๋ยวนี้มีน้ำยาอะไรง่ายๆเช็ดเช็ดบ่อยๆมันจะไม่เลอะมากรถของเรานะครับที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ทุกคันเรามีการล้างทำความสะอาดให้แบบนี้แต่ลูกค้ามั่นใจได้นะครับเพราะว่าเราใช้ทีมช่างผู้ชำนาญซึ่งทำรถพังมาแล้วมากกว่าหลายคันหลายคันหลายคันทุกวันนี้เรารู้ว่าจุดไหนล้างได้ล้างไม่ได้จุดไหนจะต้องเอาเนี่ยอย่างจุดเนี้ยเราเอาถุงพลาสติกคลุมเป็นต้นใครสนใจรถมือสองติดต่อเข้ามาที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้